ท่านผู้ชมค่ะ นี่มาดูฐานพระเนาะ
โปรโปรโมทให้เขา
นี่ฐานพระ เฮ้ย อันนี้เขามานั่งทำสีนี่เองเนาะ มันหมายถึงอะไรเนาะ เจ้าอาวาสอยู่นู่นหรือเปล่า
แต่ว่า ไอ้ซึ่ง ก็จะเลย
เออ อ๋อ เป็นเขต เขาว่าเป็นเขตมณฑลน่ะ เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์เขา อะไรอย่างเงี้ย
แต่ความก็เป็นศิลปะเนาะเนาะเป็นศิลปะเนาะ
เออ
เยะช้าเขามาเย็บแทนใบมะพร้าวว่าช้าเพราะปกติมันใส่ใบมะพร้าวเย็บแบบนี้
อืม
อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ใช่ไหม
อะ ก็มันอยู่ที่เขาจะเล่นสีเล่นอะไรน่ะ ว่า สวัสดีค่ะนมัสการพระอาจารย์
อ๋อ ด้านหน้านี่
อะไรนะ
ก็ซื้อได้มาทัก
อ๋อจะได้มาทำเอง
เออ แล้วเขาเรียกว่าอะไรคะนี่ได้อย่างงี้ เขา เขาถักอย่างงี้ เขาเรียกว่าถัก ถักแบบไหนนี่
คือทำให้มันสวย
อ๋อเขาประดับ
ประดับให้มันสวย
หมด หมดหลายม้วนอยู่นะเนี่ย
โอ้โห หมื่นกว่า
เหมือนงานเทศมหาชาติเขาจะใช้ใบมะพร้าวเนาะอาจารย์เนาะมามาประดับเนาะ
เออ เฉพาะแต่ด้ายบ่หมื่นกว่า
หมื่นกว่าเธอ หมื่นกว่าเหมือนช้า
กว่าจะได้ขนาดนี้อะ
ว่าจะจะลงเฟซเหรอ
อ๋อ ค่ะ
มันมันสวยค่ะ
มันสวย
คือเป็นหมื่นเราสวยแล้ว
อืม โอ้ อันนี้เป็น ลานพิธีกรรมนะคะ
อืม
อันเนี้ยเป็นฐานพระนี่ ฐานพระขนาดนี้ก็แปลว่าใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
ให้
นี่
ถ้าไปดูดูบัญชีนี่เขาบริจาคอะไรจะโอนโอนทำบุญให้เขาด้วยเผื่อไปนะ
นี่นะคะเป็นวัดหนองแวงนะคะ วัดหนองแวงจะทำ
วัดหนองแวงไม่ใช่เจนแวนนะหนองแวง
วัดหนองแวงนะคะ บ้านคูขาดเนาะ
ถูกต้อง
อ่า จะทำพิธีการ หล่อพระพุทธรูปด้วยปูนนะคะ อันนี้หน้าตักนี้
เออไอ้ อันนี้มันมันยังอยู่ขอนแตกอยู่เลยเนาะ
กว้าง ขอนแตก เออ ออกจากขอน
โอ้โอ้หนองแวงหนองแวงแหละ
บ้านหนองแวงใช่ไหม
คอนตำบลใช่ใช่ตำบล อันนั้น เดี๋ยว
เรา เราเห็นว่าเป็นบ้านคูขาด เราก็ เอ๊ะ บ้านคูขาดนี่แปลก ๆ ว่าเหมือนพระอาจารย์เคยพูดว่าเป็นบ้านคูขาด
เออเหมือนเหมือนเราเคยมาตรงนี้ไงมันเหมือนเคยมา
อืม
เหมือนเคยขับผ่านตรงนี้ ว่าเอ๊ะมันตรงอีนางเคยมานี่นะ
อันนี้เป็นการถักเนาะ สวย
โอ้ จะมาได้จริง